เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมมีข่าวดีจากธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ วันนี้เนี่ยเขาได้ขยายเวลาในมาตรการที่ห้า ในเรื่องของการช่วยเหลือพักเงินต้น พักดอกเบี้ย ขยายออกไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับครับ ตามที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาได้ออกมาตรการช่วยคนไทยร่วมสร้างชาติผ่าน แปด มาตรการที่ครอบคลุมลูกค้ากลุ่มผู้มีรายได้น้อยและปานกลางของธนาคารนะครับ ทั้งที่เป็นบัญชีปกติและสถานะ เอ็น พี แอล หรืออยู่ระหว่างทำข้อตกลงประนอมหนี้ หรือสถานะบัญชีดอกเบี้ยผิดนัด หรือสถานะกฎหมายในทุกสาขาอาชีพรวมถึงกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องในด้านสาธารณสุขนะครับ โดยณวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกสาม เนี่ยมีลูกค้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้า แปด มาตรการรวม สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บัญชีนะครับ ซึ่งมาตรการที่มีลูกค้าลงทะเบียนมากที่สุด ก็คือมาตรการที่ ห้า การพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา สี่ เดือน สำหรับลูกค้าทุกวัตถุประสงค์การกู้นะครับ ที่มีวงเงินกู้ทุกบัญชีรวมกันเนี่ยไม่เกิน สาม ล้านบาท และมีรายได้ต่อเดือนไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาท หากปฏิบัติตามข้อตกลงของมาตรการเนี่ยธนาคารจะยกดอกเบี้ยที่พักชำระให้ลูกหนี้เมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการกู้ตามสัญญา ซึ่งมีผู้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบแปด บัญชีนะครับ โดยมาตรการเนี่ยจะครบ สี่ เดือนที่ลูกค้าได้รับการพักชำระเงินต้น และพักชำระดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมนี้ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบเพิ่มเติมให้กับลูกค้าที่เข้ามาตรการที่ ห้า ซึ่งได้ยอมรับข้อตกลงของมาตรการไปแล้วเนี่ยหากรายได้ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ หรือไม่มีความสามารถที่จะกลับมาผ่อนชำระหนี้ได้ตามปกติ ทางธนาคารเนี่ยจึงเปิดให้แจ้งความประสงค์เข้ามาตรการที่ แปดจุดห้า ก็คือการพักชำระเงินต้น และพักชำระดอกเบี้ยผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ไปจนถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกสาม นะครับ โดยแบ่งเป็น หนึ่ง กรณีลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ ให้แจ้งความประสงค์เข้ามาตรการที่ แปดจุดห้า เพื่อพักชำระเงินต้นและพักชำระดอกเบี้ย โดยจะพักชำระได้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะครับ สอง กรณีลูกค้าที่มีสถานะเป็น เอ็น พี แอล จะต้องเข้ามาตรการประนอมหนี้พิเศษ หากความสามารถปฏิบัติได้ตามเงื่อนไข ลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์ตามมาตรการที่ แปดจุดห้า ได้ด้วยนะครับ ก็คือพักชำระหนี้ ทั้งนี้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาตรการที่ห้าและมีความพร้อมในการผ่อนชำระหนี้ได้ตามปกติสามารถกลับมาผ่อนชำระเงินงวดตามเงื่อนไขของสัญญาเงินกู้เดิมได้ ตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป แล้วแต่กรณีนะครับ ส่วนกรณีที่ลงทะเบียนเข้ามาตรการที่ แปดจุดห้า เนี่ย ลูกค้าสามารถทยอยผ่อนชำระดอกเบี้ยที่พักชำระไว้ให้หมดได้ก่อนสิ้นสุดระยะเวลากู้ตามสัญญานะครับ และนี่ก็เป็นข่าวดีนะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ วันนี้เขาได้ขยายมาตรการในการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเนี่ยออกไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ